Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆ กับสามพิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเล้นเสียงดีเอวพริ้ว ดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซนสายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกา สาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยใน ชีพจรลงพุง
นี่คือร้านโปรดของพี่แช่มพี่แช่มเรานะ
พี่ไทย นี่ผมกินจริงจังมากเลยนะ
ครับเอาเลยพี่มื้อแรกใช่ไหมครับ
อืมป้าขอใหม่ๆชามเลยอือ
เติมอีกเหรอ
หน่อยนึงแล้วก็ไปนี่หน่อยนึง
พี่ เป็นกินพริกเชิงซ้อนนะครับ
ครับครับแล้วก็แค่นี้เองดูตามข้าพเจ้ามา
กินแซ่บมาก
อือหือเนื้อสามชั้น
คือแบบขึ้นจากซึ้งมา ทุกคนก็จองหมดแล้วค่ะ
ใช่คือเขาให้มาเป็นชิ้นโตๆอ่ะอุ้ยน่ากิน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 ช็อกโกแลตมันตะโกนออกมาเลยอ่ะอืมช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบเนี้ยเป็นไหม
ชิ้นปลาแบบ รัมเรซิน
อุ้ยตรงนี้ดูกรอบมากอ่ะอะที่ท้องมันเนี่ย
ให้ฉันเหรอ
ให้อยู่แล้วก็เธอชอบสิ่งนี้
อ๋อครีบอ๋อครีบ ฉันให้ครีบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ชีพจรลงพุงนะครับผมวันนี้นี่มาเปิดโอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้นะครับไม่รู้เขาหิวเส้นมาจากไหนนะครับเลือกร้านมาก๋วยเตี๋ยวทั้งสองร้านเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นขวัญใจ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับเป็นนักร้องแบบสายร็อกที่แบบคือร้องเพลงมาทุกคนต้องรู้จักนะครับผมขอต้อนรับเลยดีกว่าพี่ไทธนาวุฒิครับ
สวัสดีครับโอ้โหพี่ปอหล่อจัดเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม
ไทธนาวุฒินักร้องในดวงใจใครหลายคนที่ยังคงติดหูมาจนถึงทุกวันนี้ ไทธนาวุฒิสายก๋วยเตี๋ยว lover จะพาไปเปิดร้านประจำสองร้าน ย่านฝั่งธนบุรี จะเป็นร้านไหนกันบ้าง บอกเลย งานนี้อร่อยมาก
คิดว่าศิลปินเกาหลีที่ไหนวะ
เปลี่ยนลุคนิดนึง
ครับผมวันนี้พี่ไทยเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวทั้งสองร้านเลยเราเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ใช่ผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวคือ
ครับ
มันทานง่ายหากินง่ายส่วนมากอ่ะมันอร่อยด้วยมือเราร้านเราก็ปรุงเองได้
อ่า ก็คือ ใครชอบรสชาติอะไรก็เติมใส่เข้าไป่ได้
ใช ถูกครับ
ครับผมก็เลยมาร้านแรกอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับผมคืออยู่ในวัดแก้วเลย
อยู่ในวัดแก้วเลย
ถ้าเลือกเมนูให้เป็นตัวเรามากที่สุดคือเมนูอะไร
เขียวหวานเนื้อ
ทำไมครับพี่
โหตอนเด็กๆนี่ใฝ่ฝันมาก
ว่าอยากเป็นเขียวหวานนี้อยากเป็นเขียวหวานนี้
หากินยากมากไง
อ๋อก็คือ
ข้าแม่ทำทีไงโอ้โห ข้าวหมดหม้อต้องเอาข้าวผสมกับขนมจีนแล้วราดแล้วขยำขยำให้ข้าวมันคลุกเข้ากับเส้น
เป็น
สุดยอด
ก็คือเป็นเมนูตั้งแต่วัยเด็กที่เราแบบชอบ
ใช่แล้วมันเข้ากับสีผิวพี่ที่เขียวเขียว
<laughs> ไม่ไม่ใช่สิไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับผมเชิญครับ
ป่ะ โอ้ย
หิวหรือยังครับพี่
โอ้ยคิวมาก
นี่คือร้านโปรดของพี่แช่มพี่แช่มเราอะ
พี่ไทยแหม
หยอกหยอกคนทักผิดเยอะไหมพี่ถามจริง
เยอะครับลูกมันยังทักผิดเลย ตอนลูกมันประมาณสักขวบกว่าๆก็ไปซ้อมที่บ้านพี่
ครับ อ่า
ไอ้แซมเข้าห้องน้ำหันมาเห็นพี่ป้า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 
อุ้ยจริงเหรอ
เมียมันก็ทักผิด
เออ อ๋อครับวันนี้ก็เป็นร้านโปรดอีกร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอ้วนก๋วยเตี๋ยวหมู
ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอ้วนใช่
ซึ่งอันนี้คือพี่มากินบ่อยไหม
ทุกครั้งที่คือนึกอะไรไม่ออกบอกป้าอ้วนดีกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากและเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณพี่กินมาตั้งแต่นมนานแล้วตอนสี่สิบสองปีที่แล้ว
ครับผม โอ้จริงเหรอ
พี่เล่นดนตรีประกวดที่นี่
เอ้า
ใครได้ขึ้นเวทีตอนสงกรานต์ที่นี่จะเท่ที่สุด
แสดงว่าพี่ก็เหมือนเป็นคนในพื้นที่นี้อยู่แล้ว
ใช่บ้านพี่อยู่แถวนี้เอง
แล้วก็เริ่มต้นการร้องเพลง
ใช่
จากที่วัดแก้วนี่เลยอ่ะโอเคโอเคครับกินกินไปด้วยคุยไปด้วยโอเค
ใช่ เออเลยยังไงวะเออกี้เออหิว
โอ้นี่แสดงว่ามีแบบความทรงจำกับร้านนี้แล้วก็วัดนี้ด้วยนะครับ
หากินยากเกี๊ยมอีเกี๊ยมอีพี่ขออนุญาตเติมพริกเพราะเป็นคนที่คนคนชอบรสจัด
ได้เลยครับ ของผมเป็นหมี่เหลืองแห้งนะครับแล้วก็ต้มยำ
ใช่ ใช่อันนี้นะใส่แค่พริกอย่างเดียว
หืม
ก็เด็ดแล้ว อืม
หืมเช้าๆนะกินอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม
เขาให้มะนาวด้วยหาทานยากมากครับเกี๊ยมอีเหมือนได้กินลอดช่องลอดช่องที่นี่
ชอบชอบต้มยำ
ลอดช่องต้มยำ
ที่ผมชอบที่สุดคือตับ
โอ้โห
ที่ ต้มจนมันแบบมันมันไม่มีความ
ไม่มีคาว
อืมไม่คาว
มันย่อง อร่อยมากท่านผู้ชมครับ
อืมนุ่มมากพี่หมูนุ่มมาก
ผม เนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ผมบอกว่าต้มยำแต่ไม่หวาน
เขาปรุงมาอร่อยอยู่แล้ว
นี่
เป็นต้มยำที่ถูกต้องอืออร่อยอ่ะ
หมูหมักด้วยนะครับ อือหือ
เหรอเมื่อก่อนเริ่มจากยี่สิบห้าสามสิบตอนนี้เพิ่มก็มานิดเดียวสี่สิบพิเศษห้าสิบนะครับราคาน่ารักมาก
ลูก ลูกชิ้นปลาให้มะนาวด้วยโอ้โหมะนาวที่เท่าไหร่แล้ววะ
ใช่ครับ
ตอนสมมติหน้าร้อนเนี่ย
อืมไม่เอาแพง
ลูกละห้าหกบาทนะครับ
ครับ อืม อร่อยก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณสมัยก่อน
ได้
เห็นว่ามาทีหนึ่งถ้าสมมุติอย่างมาป้าอ้วนเนี่ยไม่เคยสั่งแค่จานเดียว
ครับตามสูตรไม่เป็นเกี๊ยมอีกับบะหมี่แห้ง
อืม
ตับอร่อยจริงลูกชิ้นปลาดีมาก ตามข้าพเจ้ามา
ผมขอลองต้มยำน้ำหน่อยนะครับ
อืมอร่อยเลยชอบรสจัดไหมเติมพริกได้
เครื่องเขาดูดีมาก ชอบครับ มีลูกชิ้นปลาแบบสองแบบมีแบบลักบี้แล้วก็แบบกลมนะครับ
จริงๆแกมีไอ้นี้ด้วยนะ
แล้วก็โรยกากหมูมา กากหมูอันนี้ดูดีมากเลย
อ๋อ มีลูกชิ้นแคะด้วยนะ
จะหมดแล้วเหรอ
ใช่ไม่เผอิญผมสั่งอ่ะผมไม่กินแกเลยไม่ให้ ลูกชิ้นแคะเนี่ยแกเก็บไว้ให้
อืมอร่อยอ่ะ
ให้สโนไวท์กิน
ทำไมอ่ะครับคนแคะให้เสร็จ
เพราะมีคนแคะให้เสร็จ
อืมต้มยำอร่อยมากอันนี้พี่สั่งแบบพี่ใช่ไหมครับสั่งแบบไม่หวาน
อืม ได้ของจริงก็ไม่หวาน
อืม
นี่ผมกินจริงจังมากเลยเนี่ย
ครับเอาเลยพี่มื้อแรกใช่ไหมครับ
อืม
แต่เรามีสองร้านเนาะ
อืม
อืม
น้ำต้มยำอ่ะเปรี้ยวๆหอมหอมหอมกลิ่นแบบกระเทียมเจียวนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กินหมดชามเลยคุณผู้ชม
เป็นแขกรับเชิญที่คนแรกอ่ะ
อร่อย
แต่อร่อยจริงครับคือรสชาติมันจะแบบกินได้เรื่อยๆ
ก๋วยเตี๋ยวป้าอ้วนที่นี่กินแล้วเนี่ย ต้องปรุงไปด้วย
ทำไมครับ
อืม นอนก็แค่หลับกินก็แค่อิ่มคนเราจะไปเอาอะไรมาก
อืม อืม เพราะสุดท้ายแล้ว
อืมไปหวัน
ก็ดีนะได้มาเหมือนเห็นสัจธรรม
อืมป้าขอใหม่ๆชามเลย
อะไรเอาอะไรเอาอะไร
เส้นใหญ่แห้ง อืม
นี่เหมือนไม่ได้มาถ่ายรายการนะครับเหมือนมา กินข้าวก่อนไปทำงานต่อแล้วพี่เนาะ
อร่อยจริง
แต่ถ้ามานะครับพกเงินสดมาด้วยนะครับผมที่ร้านเขารับเงินสดนะครับโอ้โหกินเผ็ดมากเลยเนาะ
ครับ อืม โอ้ยพี่ชอบรสจัดคือไม่เผ็ดกินไม่ได้แกงจืดบางทียังต้องใส่พริกป่นเลย
ชอบอะไรแซ่บๆเหมือนกินต้มเลือดหมูใส่พริกป่นเงี้ย
ใช่เหมือนกินต้มเลือดหมูพี่ก็ต้องปรุง
ชอบแซ่บใส่แซ่บ
อืมอร่อยมาก
โหหมักดีมากเลยอ่ะ
ต้องคีบตับต้องคีบตับขึ้นมา
เดี๋ยวเราสบายๆนะ
อืม
ที่นี่ไม่เกินเที่ยงเที่ยงหน่อยๆก็หมดแล้วครับแล้วราคาชาวบ้าน
อืมหอม หืมดีอ่ะหอมหวานธรรมชาติ
ใช่อร่อยเลยบอกให้มีใครเคยกินสองสามจานออกรายการบ้างวะ
ไม่มีครับพี่
รีวิวคนแรกกินหมด
เผื่อท้องไปก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะพี่
อื มย้ายกระเพาะไปข้างเลย
เดี๋ยวพี่ทานไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้เร่งแต่ว่าเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่าถ้าอยากมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้นะครับร้านป้าอ้วนก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับอยู่ในวัดแก้วเลย
ครับ ใช่
เขาจะเปิดเวลาเจ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะครับผมบางทีก็อาจจะหมดเร็วมาช่วงเช้าๆหน่อยก็ดีนะครับผมเบอร์โทร
ใช่ อืมอืม
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด สอง สาม หก สาม นะครับก็เข้ามาจอดรถในวัดแก้วได้เลยนะครับแล้วก็เดินมากิน
ใช่ กินเสร็จแล้วทำบุญต่อได้
อร่อยมาก ทำบุญต่อได้ครับผม happy เดี๋ยวร้านต่อไปเนี่ยจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
เป็นร้านที่พี่ไปบ่อยเหมือนกันอยู่แถวๆนี้ไหมครับ
ประจำ อยู่แถวๆนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับร้านต่อไป
เหงื่อบานเลย
นี่เลยคุณผู้ชมมาถึงปรุงน้ำจิ้มรอเลยเพราะว่าเนื้อน่ากินมากครับพี่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเพ็ญจันทร์โภชนาลูกชิ้นทำเอง
โอ้ ทำเอง
ของพี่จะเป็นอ่าเกาเหลากินกับกินกับข้าวสวยแบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะเป็นเส้นก็มีให้เหมือนกันแล้วก็จะสั่งมาเป็นอ่าแยกมา
เกาเหลา แยก
ส่วนที่ชอบมีให้กินหมด
มีเนื้อสามชั้นยังไง
อืม
ปรุงน้ำจิ้มก่อน
ได้เลยครับ สูตรของพี่คือ
น้ำจิ้มฟ้า
อ่าพริกน้ำส้มพริกป่นเข้าไปอีก
พริกป่น ป้าบ
วู้
ป้าบ
พี่กินเหมือนอาจารย์ลีน่าจังเลยนะครับเนี่ย
เติมน้ำนี่เข้าไปหน่อย
เออใช่เพิ่มรสชาติความหอมของเนื้อนะครับ
มันจะได้แบบในนี้ผมก็จะเติมพริกป่น
เพิ่มอีกเหรอ
หน่อยนึงแล้วก็อันนี้หน่อยนึง
พี่ เป็นกินพริกเชิงซ้อนนะครับ
ครับครับแล้วก็แค่นี้เอง
อร่อยปาก
ฮ่า
อุ้ยร่อนออกมาเลยอ่ะ
ใช่นี่ท่านผู้ชมคลุกนี้เลยจิ้มอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมมาครับท่านผู้ชมนี่
เนื้อนุ่มมาก
กินอย่างนี้ต้องกินอย่างนี้
พระเจ้าประคุณลุนช่อง
แบบคนจีน
ผุยผุยผุยจีนจีน
อืม โคตรโดนน้ำเนื้อมันหวานเครื่องในหวานเนื้อหมดแล้วผมไม่ใส่น้ำตาลเลยใส่แค่พริกน้ำส้มพริกซอสนี่ก็ไม่ใช่น้ำปลานะครับ
ซุปเนื้อ
เป็นซอส
ซุปเนื้อหอมมากครับหอมกลิ่นเนื้อไม่ไม่คาวด้วย
หอมครับ แล้วก็เขาไม่ได้ซอสแต่ของไทยนะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเออใช่เป็นแม็กกี้ที่ไม่
ไม่มีขายในเมืองไทยนะ
ไม่ไม่ใช่ซอสแบบของไทยนะ
ทางเข้ามา
ไข่ใสเครื่องในเนื้อ
ท่านผู้ชมนี่ตักเข้าไปไอ้นี่ขอบกระด้ง
ขอบกระด้ง นุ่มทุกอย่างตุ๋นมาอย่างดี
นัว อืมอืมต้องราดข้าวหน่อย อือหือ
และที่เด็ดของเขา เด้งหืม
ท่านผู้ชม
ขอบกระด้งอร่อยมาก
เบื่อไหม
เปื่อยพี่ปกติมันจะเหนียวอะ
เอ็น
เอ็นอุ่นๆเลยอะ
เอ็นเนี่ยละลาย ละลายเลย
ขอลองเนื้อแบบเนื้อหมักบ้าง ทำเนื้อดีไม่มีกลิ่น
ที่นี่เครื่องในสะอาดมากครับ ไปกินร้านอื่นบางทีมีเหม็นคาว แต่นี่อร่อย
พี่น่าจะชอบอะไรที่มันกรอบๆเด้งๆหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยนะดูจากเมนูที่ชอบกิน
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
พวกอาหารป่า
ปึ๊บปึ๊บ ใช่
หมูป่าอะไรอย่างเงี้ยก็กินใช่ไหมนี่ขนาดว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาสองชามแล้วนะครับพี่ไทย
อืม นี่ขอบกระด้งก็ชิ้นใหญ่มากเห็นไหม
อืม
อืม
แล้วบอกเลยไม่ไม่ต้องกลัวคาวเลยร้านนี้
แล้วไม่เหนียว ใช่โอ้ตามข้าพเจ้ามา
กินแซ่บมาก
โอ้โหชนกันแล้วครับชนกันแล้วครับ
ขอโทษครับพี่ชนชนชน ขอโทษครับขอโทษครับนี่
เนื้อสามชั้น
เนื้อสามชั้นเปื่อย
เหนื่อยไหม มาไม่ผิดหวัง
ตรงมันมันละลายอ่ะ
นี่ท่านผู้ชมไส้ไส้ไส้หมิ่งซิงดืด
อือหือกินแซ่บมากกับพี่อ่ะ
ตามด้วยซดน้ำ
น้ำซุปก็อร่อยครับหวานหอมธรรมชาติ
ไม่ต้องปรุง
หอมกลิ่นเนื้อไม่มีกลิ่นคาว
อืม
พี่ไทธนาวุฒิเนี่ย เป็นขวัญใจวัยรุ่นจริงนะสมัยผมเด็กๆเนี่ยประเทืองอย่างเงี้ยแล้วพี่
อืม
ประเทืองนี่คือเพลงแรกๆเลยไหมครับ
เพลงแรกเลย
เพลงแรกปุ๊บเปรี้ยงปั๊บเลยคือเด็กทุกคนต้องร้องอ่ะไม่ไม่ใช่แค่ร้องนะมันต้องตะโกนนะพี่นะเพลงพี่อ่ะมันต้องแบบมันต้องว้ากอ่ะเป็นแบบ
อืมก็ อืม
จุดเริ่มต้นของการว้ากของเด็กนะ มันก็ต่อมาด้วยเพลงพี่ไทยมากครับตอนนี้จะมีเพลงใหม่ให้ได้ฟังบ้างไหมครับกำลังทำเหรอ
อืม กำลังทำเสร็จแล้วถ่าย เอ็ม วี แล้ว
อืม
ชื่อเพลงนางในฝันที่ทำเพลงอยู่ตอนตีสามหลับนอนตื่นตอนเจ็ดโมงเช้าฝันถึงเพลงนี้ก็เลยลงมาทำ
อ๋อเหรอ
เสร็จเลยเจ็ดโมงแปดโมงเช้าทำไปถึงสิบโมงกว่าเที่ยงเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้เลยไปนอนใหม่ แล้วฝันถึงเรื่องเดิมไอ้คนเดิมมา ตื่นมาสี่โมงเย็นทำถึงห้าทุ่มเสร็จหมดเลย
เฮ้ย โห มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลงนางในฝัน
ผมบอกก็เลยส่งไปให้พี่ใหญ่คนที่เขียนไม่สมศักดิ์ศรีเลยทำมาเสร็จแล้วเดี๋ยว
นางในฝันเดี๋ยวรอปล่อยใช่ไหม
ติดตาม
มีของหวานด้วย
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบตัวเดียวอันเดียว
อันนั้นตัวเดียวอันเดียว
อือหือ
ปกติมันจะเหนียวนะแบบถ้าทำไม่ดีเหนียวอันนี้ละลายที่นี่คือทุกอย่างที่ตุ๋นนะครับตุ๋นจนนุ่มจนแบบละลายในปากอร่อยมากและที่สำคัญคือไม่คาวเลย
ละลายเลย อืม อืม อืม
ซุปก็หอมนะครับคุณจะเลือกกินเป็นเส้นแบบไหนก็ได้หรือว่าจะกินกับข้าวแบบพี่ไทยก็ได้เหมือนกัน
ลูกชิ้นทำเอง
ลูกชิ้นทำเองนะครับ
นี่ลูกละสิบบาทเลยนะแต่เขาคุณภาพจริงๆ
แล้วก็มีของหวานด้วย
อืมอือหือเฮ้ยผมชอบอย่างนี้ หากินยากเลยนะเดี๋ยวนี้
อร่อยครับไม่หวานมาก
หอมควันเทียน
สดชื่นนะครับพี่
สดชื่นสดชื่น
ใครจะมาทานร้านนี้นะครับเพ็ญจันทร์โภชนารับเงินสดเท่านั้นนะครับ ของอร่อยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบเนื้อเนื้อตุ๋นหรือเครื่องในเนี่ยบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับผมเพ็ญจันทร์โภชนาอยู่ที่ถนนฉิมพลีด้านหลังสน.ตลิ่งชันนะครับใครมาแวะสน.ก็ ก็ เดินมากินได้อร่อยอร่อย
อืม เราเสียค่าปรับรอนะ
<laughs> อร่อยอร่อย
หรือเขาจะไปเยี่ยมญาติ
หรือไม่ต้องมาสน.ก็มากินได้อะก็เข้ามาจอดในถนนฉิมพลีได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด สาม หก เจ็ด ศูนย์ นะครับแล้วก็จอดรถได้แถวริมถนนหน้าร้านอย่าไปบังทางเข้าบ้านอื่นก็พอ
ใช่ ใช่
อร่อยมากครับพี่สองร้านวันนี้
ยาก
เป็น คนดังที่ชอบกินเส้นจริงๆเพราะว่าเลือกมาสองร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะครับ
ใช่ อือหือ
และเป็นคนดังคนแรกที่กินทุกอย่างหมดนะครับ
รีบ
กินแซ่บจริงๆเขาไม่หันมาคุยเลยนะก้มหน้าก้มตากินตั้งแต่ร้านเมื่อกี้แล้ว
อืม อืม
ถือว่าตัวจริงเรื่องของการกิน
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกับไข่มุกอ้อนกันก่อนนะครับแต่ว่าพี่ไทยยังอยู่กับเราในช่วงกินฟรียกโต๊ะนะครับสองสาวจะพาไปกินอะไรพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
อืม